บินบิน
ได้ได้ได้
ได้ได้
เต็มเต็ม
พี่นุ่นโดน
ถอยอีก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 
ได้อีกทีระวัง
แบบ
นุ่นกลับด้านขวาด้วย
เสียดหัว
สิบเก้าวิ
เป่า
เป่า
โอ้หลบได้
ดีดตัวสวยงามครับผม
เก้าวิ
ริ้ว
หกวิละ
แบบ
โอ้โหไม่ทันแดด ยังยังไม่เกิดก็เดี๋ยวแรก นี่ต้องตีอยู่ต้องตีอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยตีอยู่หลังขามันเนี่ย
อยู่มันบ้าน
ก็ต้อง
สามนาฬิกาสามนาฬิกาทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ไม่ลุกมันไม่ลุก โอ้
พอลุกขึ้นได้แล้วกด E
เปิดอาวุธด้วยนะ
แล้วไปตามธงดีกว่าเอาจริง
ไปไปเดินเดิน
กด
เรื่อยๆเลย
เอ็ม เอ็ม เอ็ม
เดินเรื่อยๆเลย
ฮะ
เดินเรื่อยๆเลยอย่าหยุด
อ้าว
ตายอย่างนี้เลย
พี่พี่ท็อปกดคลิกขวาเปล่าตอนที่ล้มอ่ะ คลิกขวา เอส เอส อ่ะคลิกขวา เอส เอส ขึ้น
ลองสตอมนะ
เลย
โดด
โอ้ย
ขวาเอสอ่ะ
เออคลิกขวา เอส เอส อ่ะ
ผมว่าผมวิ่งเร็วไปผม
หรือไม่ก็คลิกขวาขึ้นมาแล้วกด E ไปเลยอ่ะคลิกขวาขึ้นมาแล้วกด E
อุ้ยโดนหาง
เป็นไงผมหยุดผมตายเลยเนี่ย
ระวังเข้ากลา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 งทางนี้
อือหือ
อืมเดินเลยครับมา เตรียมมาใกล้ๆผม
ยี่สิบเอ็ดวิฮิวได้
มาเนี่ยอ่าเกิดปีได้คาสีได้ อาบนุ่นตาย